ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และสามารถอ่านได้ก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆ ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ
ท่านจอมพลขอรับนายพลจั่วแย่แล้ว ตอนนี้ถูกทหารของตระกูลหลี่จับตัวไปแล้วขอรับ ฮะ ว่าไงนะ ทหารตระกูลหลี่มายืนด่ายืนว่าอยู่ที่หน้าประตูอย่างไม่หยุดหย่อน นายพลจั่วทนไม่ไหวก็เลยออกไปปะทะกับเขา แต่สุดท้ายกลับถูกซุ่มโจมตีครับ นั่นมันเป็นวิธีการหลอกล่อของทหารตระกูลหลี่นี่ แย่แล้วขอรับท่านจอมพล องค์หญิงหายตัวไปแล้วขอรับ หา อะไรอีกเนี่ย มีคนเห็นองค์หญิงนำทหารจำนวน30นายออกจากค่ายไปแล้ว ดูจากทิศทางแล้วกำลังมุ่งหน้าไปค่ายทหารของตระกูลหลี่ขอรับ องค์หญิงจะมาสร้างความวุ่นวายอะไรเพิ่มอีกล่ะเนี่ย ทำแบบนี้คือจะส่งหัวไปให้พระเอกมังกรผงาดฟ้าถึงที่เลยใช่ไหม ติง องค์หญิงฉางหนิงตกอยู่ในอันตรายแล้ว เจ้านายต้องรีบไปช่วยชีวิตนางให้เร็วที่สุด กำหนดเวลาภายใน30 นาที ฮะ บ้าไปแล้วเหรอ ค่ายทหารตระกูลหลี่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา จะเข้าไปง่ายๆซะที่ไหนล่ะ เจ้านาย ภารกิจเหลือเวลาอีกเพียงแค่3 นาทีนะจ๊ะ ฮะ พวกเจ้าบุกเข้าไปในค่ายทหารศัตรู กำจัดพวกทหารยามออกไปซะ ลุย ช่วยชีวิตองค์หญิง เจ้านาย องค์หญิงฉางหนิงอยู่ในเต็นท์ตรงนั้นลุยเลย ฟึบ อ้า หยุยแย่แล้ว อ้า หลี่เหยาเช่อไอ้คนสารเลว ไม่ยอมมาพบข้าแต่กลับทิ้งข้าไว้ให้ไอ้ลามกนี่ อีกนิดเดียวข้าก็เกิดจะถูกข่มขืนแล้ว ฮะ ทักษะการเสแสร้งเป็นคนดีของเจ้านาย พุ่งกระฉุกทะลุทะลวง ค่าเสน่ห์บวก1 ล้านแต้มขอรับ หยุย เสแสร้งแม่แกสิ มือฉันจะขาดอยู่แล้ว ค่าความรู้สึกดีขององค์หญิงฉางหนิงเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ค่าเสน่ห์บวก300,000 แต้ม ข้ากลัวกลัวจังเลย จอมพลเจียง What?
องค์หญิงระวัง ว้ายโคตรเท่โคตรน่ารักเลย ติ้ง ค่าความรู้สึกดีขององค์หญิงฉางหนิงพุ่งขึ้นอย่างฉุดไม่อยู่แล้วค่าเสน่ห์เจ้านายบวก500,000 แต้มขอรับ ฮะ What? คำเตือน เจ้านายจะต้องส่งองค์หญิงฉางหนิงกลับไปที่ค่ายทหารตระกูลเจียง ไม่เช่นนั้นแล้วจะถูกตัดสินให้เป็นภารกิจล้มเหลว ขึ้นมารีบไปเร็วเข้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คุณชายเจียง ฮะ ยังไม่ได้ไปอีกเหรอ มาเพิ่มความวุ่นวายอะไรให้คุณชายเจียงของข้าอีกฮะ เสี่ยวหลูขึ้นมาสิ เอ๊ะ รีบแยกย้าย นี่ผู้หญิงสองคนนี้มาร่วมมือกันช่วยชีวิตจอมพลเจียงน้อยหรือนี่ ค่ายทหารหนีเหยาเช่อ จอมพลเจียงบุกเข้ามาที่ค่ายทหารของเรางั้นหรือ เหตุใดจึงไม่รีบมารายงานข้า ข้าตั้งใจว่าจะจับจอมพลเจียงให้ได้สักก่อนแล้วค่อยมารายงานขอรับ ใครให้ความกล้าพวกเจ้าที่จะไปแตะต้องตัวเขา ไม่แตะต้องเขาแล้วจะปล่อยให้เขาเดินเล่นในค่ายทหารของเราสักรอบสองรอบหรือไงกัน สั่งการออกไปคืนนี้ให้ประหารจวดเซียวเว่ยซะ ขอรับ คืนนี้หลูเอ๋อจะต้องมาช่วยชีวิตของจอมพลจวดด้วยตัวเองแน่ ขอแค่มาก็พอแล้ว